นอมินีปัญหาเรื้อรังที่กัดกินเศรษฐกิจไทยมาอย่างยาวนาน ทุนต่างชาติสีเทาค่ะที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย และที่เป็นแบบนี้ค่ะก็เพราะต่างชาติมองว่าประเทศไทยทำอะไรก็ได้แค่มีเงิน ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้ร่วมมือกันในการกวาดล้างนอมินีที่มีทั้งหมดในประเทศไทยค่ะซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 31 กันยายนในปี 2567 ค่ะจนถึงเมื่อไม่นานมานี้นั่นคือวันที่ 31 มกราคม ปี 2568 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้มากถึง 820 รายและพบว่ามูลค่าความเสียหายสูงถึง 12,000 ล้านบาทซึ่งธุรกิจค่ะที่พบว่าใช้นอมินีมากที่สุดค่ะนั่นคือธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและอสังหาริมทรัพย์โดยภาคการท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่องกันค่ะพบว่ามีถึง 104 รายมูลค่าความเสียหาย 596 ล้านบาทภาคอสังหาริมทรัพย์และเกี่ยวเนื่องอีก 228 รายมูลค่าความเสียหาย 8,890 ล้านบาทธุรกิจขนส่งทางบก 11 รายมูลค่าความเสียหาย 32 ล้านบาทและธุรกิจอื่นๆรวมกันค่ะอีก 477 รายมีมูลค่าความเสียหายรวมถึง 2,976 ล้านบาททางนี้ข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 5 อันดับแรกของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปี 67 พบว่าอันดับ 1 ค่ะกรุงเทพมหานครมีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ 30 ล้านคน อันดับ 2 จังหวัดชลบุรีจำนวน 15 ล้านคน อันดับ 3 จังหวัดกาญจนบุรีประมาณ 14 ล้านคนอันดับ 4 ประจวบคีรีขันธ์ค่ะประมาณ 10 ล้านคน และอันดับ 5 จังหวัดเพชรบุรีประมาณ 10 ล้านคนเช่นกันโดยนักท่องเที่ยวจีนค่ะมาท่องเที่ยวเป็นอันดับ 1 ถึง 6.73 ล้านคนเมื่อเทียบกับทุกประเทศซึ่งจากข้อมูลค่ะจะเห็นว่าธุรกิจท่องเที่ยวเป็นเป้าหมายหลักของทุนต่างชาติสีเทาค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารรวมไปถึงธุรกิจนำเที่ยวก็ถูกต่างชาติค่ะใช้คนไทยเป็นนอมินีเข้าครอบงำซึ่งแม้แต่ภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะก็ไม่รอดโดยพบว่ามีคอนโดหรูค่ะถูกซื้อและปล่อยเช่าอย่างผิดกฎหมายซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจและสังคมโดยนางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์กล่าวกับกรุงเทพธุรกิจว่าในปี 68 กรมมีแผนการตรวจสอบธุรกิจที่มีแนวโน้มเข้าข่ายเป็นนอมินีมีเป้าหมายตรวจสอบนิติบุคคล 26,830 รายเน้นธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องธุรกิจค้าที่ดินและอสังหาธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทโลจิสติกส์และการขนส่งแพลตฟอร์มออนไลน์และคลังสินค้าด้านนายสลินโตทับเที่ยงรักษาการประธานหอการค้าจังหวัดภาคใต้กล่าวว่าการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่อยู่ที่เกาะสมุยและภูเก็ตด้านอสังหาคอนโดที่พักอาศัยโดยส่วนใหญ่เป็นรัสเซียที่เข้าซื้ออสังหา อีกทั้งบางคนซื้อคอนโดเพื่อเป็นบ้านหลังที่2เพราะเห็นว่ามีความปลอดภัยคนไทยมีอัธยาศัยดีอย่างกรณีที่ภูเก็ตขณะนี้มีโครงการก่อสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อาจทำให้มีนักลงทุนต่างชาติมองเรื่องการลงทุนมากขึ้นนอกจากนี้นายสลินยังกล่าวว่าหากเป็นธุรกิจลงทุนขนาดใหญ่ประชาชนในพื้นที่จะจับตามองเป็นพิเศษเพราะหวงทรัพยากรหากจะทำธุรกิจจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างไรก็ตามในอนาคตอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะรัฐบาลเปิดช่องให้เช่นการซื้ออสังหาระยะยาว 99 ปีขณะที่ภาคธุรกิจค่ะมีการเสนอแนะให้แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะโดยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดตรวจสอบและดำเนินคดีกับนอมินีรวมถึงกำหนดกฎเกณฑ์การซื้ออสังหาริมทรัพย์ของชาวต่างชาติให้ชัดเจนค่ะและการจัดระเบียบตลาดอสังหารวมถึงวางโครงสร้างเพื่อรองรับการลงทุนในระยะยาวอีกทั้งค่ะยังเสนอให้ปรับปรุงกฎหมายเพื่อความชัดเจนสำหรับการลงทุนของชาวต่างชาติค่ะอย่างถูกกฎหมายประกอบกับการสร้างระบบภาษีที่เป็นธรรมต่อทั้งคนไทยและคนต่างชาตินายเทียนประสิทธิ์ชัยภัทรานันท์นายกสมาคมโรงแรมไทย TSA กล่าวว่าสถานการณ์ชาวต่างชาติลงทุนธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยวส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาสังคมและปัญหาความมั่นคงตามมาประเด็นสำคัญคือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายทุกคนรู้ว่ามีคนไทยเป็นนอมินีให้ซึ่งตรวจสอบได้ว่าคนไทยที่เข้ามาถือหุ้นในธุรกิจนั้นๆสัดส่วนมากกว่า 51% เอาเงินจากไหนมาลงทุนทั้งนี้มองว่าการเข้ามาลงทุนของต่างชาติควรเป็นการลงทุนใหม่ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากกว่าไม่ใช่การเปลี่ยนมือเพื่อเทคโอเวอร์เพียงอย่างเดียวส่วนกรณีการนำคอนโดมาปล่อยเช่าห้องพักรายวันแบบผิดกฎหมายแข่งกับโรงแรมโดยบางแห่งเกิดปัญหาพฤติกรรมนักท่องเที่ยวต่างชาติก่อความรำคาญให้กับผู้พักอาศัยเช่นปกติจะเข้ามาพักกัน 1-2 คนต่อห้องแต่มาพักจริงอาจถึง 10 คนด้านวีซ่าฟรีค่ะแม้ว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างปัญหาเช่นกันซึ่งพบว่ามีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มค่ะที่อยู่เกินกำหนดส่งผลให้นี่เป็นช่องว่างในการทำธุรกิจผิดกฎหมายและแย่งงานคนไทยสำหรับเรื่องนี้ค่ะภาคธุรกิจมีการเสนอให้ทบทวนลดวันพำนักลงเหลือ 30 วันค่ะซึ่งจะช่วยในเรื่องของความมั่นคงและการดูแลนักท่องเที่ยวได้ด้านนายเทียนประสิทธิ์กล่าวว่าเอกชนท่องเที่ยวเห็นด้วยกับรัฐบาลเรื่องมาตรการยกเว้นวีซ่าให้ 93 ประเทศ แต่พอเกิดปัญหาชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในไทยนานเกินไปและพบว่ามีการทำธุรกิจแบบผิดกฎหมายแย่งงานแย่งอาชีพคนไทยประกอบกับชาวต่างชาติที่เข้ามาเพื่อท่องเที่ยวจริงๆส่วนใหญ่อยู่ไม่เกิน 15 วันจึงอยากให้พิจารณาทบทวนปรับลดวันพำนักในไทยสูงสุดจากไม่เกิน 60 วันเป็นไม่เกิน 30 วันแทนขณะที่นายศิษฎิวัฒน์ชีวรัตนพรนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตากล่าวว่าต้องการให้ปรับลดวันพำนักในไทยสูงสุดเหลือ 30 วันเพราะปัญหาตอนนี้คือการดูแลด้านความมั่นคงตามไม่ทันการเติบโตของนักท่องเที่ยวจากมาตรการหนุนเรื่องยกเว้นวีซ่า นายศิษฎิวัฒน์กล่าวด้วยว่าแม้ว่ารัฐบาลไทยค่ะได้ร่วมมือกับทางการจีนปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเมียนมาแต่สถานการณ์นักท่องเที่ยวจีนยังไม่ดีขึ้นยังวิตกกังวลเรื่องความปลอดภัยเหมือนเดิมซึ่งน่ากังวลถึงภาพรวมจำนวนนักท่องเที่ยวจีนในปีนี้อาจไปไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ 8.5 ถึง 9 ล้านคนโดยสถิติในปี 2562 ค่ะก่อนโควิด -19 พบว่ามีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวในประเทศไทยสูงประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คนต่อวันค่ะในขณะที่ปัจจุบันเหลือประมาณไม่ถึง 10,000 คนและคาดว่าในปีนี้ค่ะทั้งปีจะมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวในไทยอยู่ประมาณ 7 ล้านคนค่ะและปิดที่ 6.7 ล้านคน ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามสถานการณ์ทั้งหมดนี้ค่ะได้ในกรุงเทพธุรกิจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ